สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของแพมนะคะ channel Pammie E นะคะ วันนี้นะคะแพมจะมา unboxing นะคะ น้ำหอม สอง ขวดกับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งน้ำหอม สอง ขวดนี้นะคะ ก็มีด้วยกัน สอง แบรนด์ด้วยกันค่ะ ซึ่งแบรนด์แรกนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย Louis Vuitton นั่นเองค่ะ ส่วนอีกหนึ่งแบรนด์นะคะสำหรับวันนี้ที่แพมจะมา unboxing กับเพื่อนๆด้วยก็คือเจ้า Hermes นั่นเองค่ะ ก็คือเป็น สอง แบรนด์นะคะ ที่แพมเพิ่งได้มานะคะ ตัวนี้ได้มาล่าสุดสดๆร้อนๆนะคะสำหรับเจ้า Louis Vuitton นะคะ แต่ว่าเจ้า Hermes เนี่ยจริงๆแพมได้มาได้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ประมาณปลายปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะคะ แต่ว่าแพมยังไม่เคยเปิดใช้เลยนะคะ แพมก็เลยนะคะจะมา unboxing พร้อมกันในคลิปนี้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะแพมก็มีอีกหนึ่งอย่างนะคะพิเศษมากๆนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ นั่นก็คือนะคะแพมนะคะมี subscriber ครบ หนึ่งพัน คนเรานั่นเอง แพมนะคะมีความดีใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในที่สุดนะคะแพมก็เดินทางมาถึงวันนี้สักทีนะคะ นั่นก็คือวันที่มี subscriber นะคะครบ หนึ่งพัน คนนะคะและด้วยความที่แพมนะคะอยากจะขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาติดตามชมวิดีโอของแพมนะคะ แล้วก็มา subscribe ของแพมนะคะทำให้แพมมีวันนี้นะคะ แพมก็จะมีนะคะ give away นะคะ ซึ่งจะให้กับเพื่อนๆนะคะท้ายคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะหลังจากที่ดูวิดีโอคลิปนี้แล้วนะคะ แพมบอกเลยนะคะว่าเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ กติกานะคะ สิ่งของที่แพมอาจจะเอามาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ค่ะแล้วแพมก็รู้สึกว่าแพมได้พูดเยอะไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราไปดูน้ำหอมสองขวดของแพมกันเลยค่ะ ค่ะแล้วน้ำหอมขวดแรกนะคะ ที่แพมจะมาเปิดกับเพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือเจ้า Louis Vuitton นั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวให้ดูนะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ เป็นแบบว่าขวดใหญ่มาก หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะมีริบบิ้นนะคะ Louis Vuitton นะคะ สีเหลืองนะคะ สวยงามมากนะคะ ค่ะและเจ้าตัวนี้นะคะ นั่นก็คือเจ้า Le Jour se leve นะคะ แพมหวังว่านะคะแพมจะเรียกชื่อถูกนะคะ เพราะว่าชื่อน้ำหอมเนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ แล้วแพมเนี่ยก็ไม่ใช่คนฝรั่งเศสนะคะ obviously นะคะเพื่อนๆ แต่แพมก็ได้พยายามแล้วนะคะ ซึ่งก็คือ Le Jour se leve นั่นเองค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าจะถูกถ้าไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับคนที่พูดฝรั่งฝรั่งเศสเป็นทั้งรายนะคะ ขออภัยไว้ณที่นี้ โอเคค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ แพมก็จะมาแกะกับเพื่อนๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ แพมได้เจ้าตัวนี้มาเมื่อประมาณสักอ่าเมื่อ weekend ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ไม่กี่วันผ่านมานี้โอ้แกะไงล่ะเนี่ย <laughs> แกะไงล่ะเนี่ยใช่ไหม ก็คือนะคะ เอาจริงๆ คือแพมก็เดินผ่านนะคะ Louis Vuitton นะคะ แล้วแพมก็เข้าไปนะคะ คุยกับ เอส เอ นะคะ เป็นปกติของแพมนะคะ ไปดูนู่นดูนี่เนาะ แล้วก็คือแบบด้วยความที่แพมเห็นแบบว่าอ่าน้ำหอมนะคะ แพมรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบว่ามันสวยงามมากขวดนะคะเขาก็ตั้งเป็นเคาน์เตอร์นะคะ แบบสวยงามมากเลยนะคะ แพมก็เลยแบบว่าเดินเข้าไปนะคะ แล้วก็แบบว่าเออแบบรอรอ เอส เอ ของแพมเพราะ เอส เอ ของแพมนะคะเขาแบบว่าติดลูกค้าอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหอมกันก่อน ก็คือมันเปิดขวดจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นกล่องสีขาวนะคะ แล้วก็มี แอล วี ข้างบนนะคะ เป็นสัญลักษณ์นะ อันนี้ตัวนี้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ Le Jour se leve แพมก็พยายามนะพยายามมากๆเปิดออกมานะคะมันก็จะเป็นเหมือนแบบว่ากล่องใส่น้ำหอมแบบนี้นะคะเป็นแบบว่า tube นะคะซึ่งแบบสวยหรูดูดีมากๆเลยนะคะก็ดูดีจับใจกับราคาของมันนะคะ ราคาแพงมากนะคะเป็นน้ำหอมที่แพมซื้อแพงที่สุดนะคะในบรรดาน้ำหอมที่แพมมีนะคะแต่ว่าแบบดูนะราคาของมันนะไหนๆพูดเรื่องราคาแล้วคือราคาของมันนะคะหนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเหรียญ ยู เอส นะคะซึ่งแพม after tax นะคะหลังจากภาษีแพมจ่ายไปทั้งหมดนะคะสองร้อยห้าสิบแปดเหรียญสำหรับน้ำหอม หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะแพงมากเฮ้ยต้องแพงขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะแพมขอพูดนิดนึงนะแต่ว่าแบบเฮ้ยกลิ่นมันหอมมากจริงๆแพมไปลองมานะคะที่ร้านและนี่ก็คือเจ้า Le Jour Se Leve นะคะในอ่าหนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะจาก Louis Vuitton นะคะขวดก็จะเป็นแบบนี้นะคะแพมก็แกะกล่องให้ดูเนาะมันก็จะมีเป็นแบบเหมือน tube นะคะแบบอุ๊บ เป็น tube แบบนี้นะคะให้ใส่น้ำหอมแบบว่า หรูหรามากอะ เปิดปิดก็ไม่ค่อยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอุ๊บ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้คือเป็น tube ใส่นะคะที่มาด้วยกันนะคะแล้วก็จะน้ำหอมเป็นอย่างนี้นะคะขวดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วฝานะคะก็จะเป็นสีดำนะคะแล้วก็มีแบบว่า engrave นะคะ Louis Vuitton นะคะสัญลักษณ์ของ Louis Vuitton ข้างบนตรงนี้นะคะแล้วก็เปิดเป็นเปิดออกมาตัวนี้นะคะแพมบอกเลยนะคะว่าไอตัวหัวเปิดนะคะเป็น magnet นะเพื่อนๆคือแบบเออคือเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงราคาแพงขนาดนี้เพราะว่าเขาใส่ใจในรายละเอียดนะคะแล้ว detail มันมากๆเลยนะคะสำหรับกล่องใส่ขวดเอยสำหรับขวดเอยนะคะแม้กระทั่งฝาก็ยังเป็น magnet นะคะเปิดแบบ แบบพอปิดกึบกึบเลยนะคะปิดปั๊บกึบเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแพมนะคะก็จะมาลองสเปรย์กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็มาอ่ามาบอกเพื่อนๆนะคะว่ากลิ่นมันเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นนะคะแพมก็ขอพูดก่อนนะคะว่าเจ้าเอ่อ Le Jour Se Leve ตัวนี้นะคะซึ่งเป็นภาษาฝรั่งเศสเนี่ยนะคะมีความหมายนะคะในภาษาอังกฤษว่า the day begin นะคะซึ่งเป็นความหมายที่ดีมากๆนะคะอันนี้คือแพมก็ไปทำการ ค้นหานะคะข้อมูลมานะคะได้รับความได้ได้รู้มาว่านะคะความหมายของเจ้าอ่า ความหมายของเจ้าน้ำหอมขวดนี้นะคะแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า the day begin ก็เหมือนแบบว่าการแบบการเริ่มต้นวันใหม่นะคะหลังจากที่ฉีดเจ้าน้ำหอมตัวนี้นะคะมันก็จะให้ความแบบว่า freshing นะคะเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่สวยงามอะไรประมาณนั้นเลยนะคะคือ Louis Vuitton คือคิดแบบคิดทุกอย่างคิดแบบคอนเซปต์นะคะแม้กระทั่งแบบว่า packaging กันนู่นนี่นะคะซึ่งบอกตรงว่าโดนจริตของแพมมากๆเลยนะเราก็มาฉีดกันเลยค่ะ อืม แพมบอกเลยนะคะว่าน้ำหอมตัวนี้นะคะแพมชอบกลิ่นมันมากๆเลยนะคะแล้วก็ according from แบบว่าอ่าสำหรับ เอส เอ นะคะใน store เนี่ยเขาบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ popular มากๆเลยคือเป็นตัวที่ขายดีมากๆเลยนะคะ สำหรับกลิ่นนะคะแพมจะบอกว่าแพมชอบกลิ่นของเขามากเพราะว่าแพมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า ไม่ชอบน้ำหอมที่หวานอะไรจนมากมายนักนะคะซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะก็ไม่ได้หวานมากแล้วมันให้ความรู้สึกแบบให้กลิ่นนะคะแบบ fruity fruity นะคะคือกลิ่นหวานนะคะแต่ว่าเป็นเหมือนแบบว่าผลไม้อะไรแบบอารมณ์ประมาณนั้นนะคะแต่ว่าไม่ได้หวานเจี๊ยบนะคะซึ่ง มันแบบว่าให้ความแบบให้ความรู้สึกแบบสดชื่นมากๆนะคะ refreshing มากๆนะคะนะคะแพมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับ summer กับ summer นี้มากๆ น้ำหอมตัวนี้นะคะ เป็นน้ำหอมที่ refillable นะคะนั่นก็คือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเราใช้หมดขวดแล้วนะคะ เราสามารถเอาขวดนี้นะคะไป refill ได้นะคะ ในราคานะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ นั่นหมายความว่าอีเจ้าขวดขวดนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะที่สวยงามนะคะ พร้อมกับอีกล่องอี tube อันนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ราคา เก้าสิบ เหรียญ คือน้ำหอมจริงๆ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ขวดราคา เก้าสิบ เหรียญ โอ้ยค่ะ แพมอยากจะกรี๊ดนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามันก็นะคะอย่างที่อย่างที่รู้ๆกันนะคะ ว่าคือ Louis Vuitton นะคะแล้วแพมก็บอกเลยแล้วว่าป้า packaging packaging เองนะคะ ดูดีมากๆนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมนะคะ smell แบบว่าดีมากๆนะคะแพมคิดว่ามันแบบว่าเยี่ยมเลยนะคะสำหรับน้ำหอมตัวนี้นะคะสำหรับน้ำหอมขวดที่สองนะคะที่แพมจะมา unboxing กับเพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือเจ้าแบรนด์ Hermes นั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือขวดนี้นะคะนั่นเองนะคะ กล่องแบบว่ามีความแบบว่า colorful สวยงามมากนะคะสำหรับเจ้า Hermes ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า twilly d' Hermes นะคะ ก็จะมีริบบิ้นผูกข้างบนนะคะ เราก็ดึงริบบิ้นออกนะคะ ที่แพมบอกเพื่อนๆไปใช่ไหมคะว่าจริงๆ เจ้าตัวเจ้าตัวนี้นะคะได้ launching ออกมานะคะ หรือว่าได้ปล่อยออกมาเนี่ยในปีที่แล้วนะคะ คือปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ในช่วงประมาณ October นะคะ ซึ่งจริงๆ แพมก็ได้มาในราวๆณเวลานั้นนะคะ คือ October หรือว่า November เนี่ยนะที่แพมมันไม่ได้เปิดมันสักทีเนี่ยนะคะ เพราะว่าจริงๆ คือแพมลืมไปแล้วอะ ว่าแพมมีนี่แพมพูดด้วยความสัตย์จริงเลยนะคะเพื่อนๆ คือเพื่อนตอนนั้นนะคะ เมื่อประมาณสัก October November ปีที่แล้วเนี่ยแพมอยู่ที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็เพื่อนของแพมนะคะน่ารักมากนะคะ คือน้ำหอมตัวนี้นะคะ ก็เพิ่งออกใหม่เนาะเขาก็เลยซื้อนะคะ เราก็ส่งมาให้แพมต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนของแพมนะคะ ไว้ในนาที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็เพื่อนของแพมนะคะ ได้ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ ก็ค่ะสารภาพตามตรงว่ายังไม่ได้ใช้เลยค่ะณตั้งแต่นะคะ October คือเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะ ก็ผ่านมากี่กี่เดือนแล้วล่ะ ประมาณหลายเดือนแล้วค่ะแพมขอโทษนะคะ แต่ยังอยู่ดีนะคะแพมไม่ได้ทำหายไปไหนนะคะแพมก็เลยนะคะจะมา unboxing นะคะ กับเพื่อนๆด้วยกันนะคะ ในวันนี้นะเจ้า Twilly d' Hermes เนี่ยนะคะก็ สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ ราคานะคะแพมก็ไปอ่า search ราคามาให้นะคะสำหรับเจ้า สามสิบ มิลลิลิตร ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า เหรียญค่ะ ก่อนภาษีนะ ก็เจ้าจริงๆแล้วเจ้าอ่า Twilly d' Hermes ตัวนี้นะคะ ก็มีความพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนของแพมเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกว่าเพื่อนให้มาเนาะเราก็เขานะคะก็ได้สลักชื่อแพมนะคะ ไว้ข้างหลังขวดด้วยนะคะ จริงๆเจ้า สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ ก็จะเป็นขวดจิ๋วๆแบบนี้เลยนะ เป็นขวดจิ๋วๆแบบนี้เลยนะคะและเพื่อนนะคะก็คือสลักชื่อแพมนะคะ เพื่อนๆจะเห็นแพมไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหมนะคะ ชื่อแพมมี่นะคะ อยู่ข้างหลังขวดนี้นะคะ คือเขาก็ได้แบบว่า engrave นะคะสัก อ่าสลักให้นะคะหลังขวดน้ำหอมนะคะจริงๆแพมก็ไม่กล้าใช้เลยอะเอาตรงๆนะสำหรับตัวนี้นะคะก็อย่างที่เห็นนะคะ รูปลักษณ์มันแบบว่าเฮ้ยแบบสีสันนะสีชมพูแบบน่ารักมากๆนะ จริงๆนะคะ ก็ตัวนี้นะคะก็จะมีริบบิ้นซึ่งริบบิ้นตัวนี้นะคะ ก็คล้ายๆสีเดียวกับกล่องเลยอะแบบว่าเป็นแบบว่าดูดิ colorful เหมือนกล่องเลยนะคะสำหรับเจ้าริบบิ้นตัวนี้นะคะ แล้วก็ความพิเศษของมันสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ก็อยู่ที่เจ้าฝาเปิดนะคะ ซึ่งมันแบบ มันดีไซน์นะคะเหมือนหมวกนะคะ เปิดก่อนนะอึ๊บอึ๊บเปิดก็คือถ้าเปิดอย่างเงี้ยนะคะ มันดีไซน์เหมือนหมวกเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีริบบิ้นอยู่ตรงนี้นะคะ ให้ความรู้สึกเป็น Hermes มากๆเลยนะคะ คือ elegant นะคะ แล้วก็แบบว่ามีลูกเล่นนะคะ เปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นหัวสเปรย์เหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวแพมจะมาสเปรย์ดูนะคะ ว่ากลิ่นมันเป็นยังไงกับเพื่อนๆเลยนะคะ ค่ะแล้วเราก็จะมาสเปรย์นะคะ มาดมกลิ่นน้ำหอมตัวนี้นะคะ ของเจ้า Twilly d' Hermes ตัวนี้กันเลยนะคะ แล้วเมื่อกี้นะคะแพมได้สเปรย์ที่ผิวของแพมไปแล้วนะคะ แพมก็กลัวว่าเดี๋ยวกลิ่นมันจะ mix กันนะคะ แพมก็เลยเอากระดาษนะคะ มาทดลองนะคะ ขอสเปรย์ อืมกลิ่นแบบว่า กลิ่นตัวนี้นะคะ จะหอมหวานมากกว่าตัวอ่ะมากกว่าตัว Louis Vuitton เมื่อกี้นี้นะคะ ที่แพมให้ดูนะคะ แพมคิดว่านะคะเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงนะคะ ต้องชอบเจ้า Twilly d' Hermes ตัวนี้แน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ผู้หญิงผู้หญิงมากๆเลยค่ะเพื่อน แล้วมันก็หอมมากๆด้วยนะคะเพื่อนๆกลิ่นของเจ้าตัวนี้นะคะ ทางเว็บไซต์ Hermes เนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นของ ginger นะคะ ซึ่ง ginger เนี่ยเป็นอะไรที่แพมชอบอยู่แล้วนะคะ คือในกลิ่นของ ginger แล้วก็มีกลิ่นของ floral นะคะนั่นก็คือดอกไม้นั่นเองก็คือเป็น ginger แล้วก็ floral นะคะ มีกลิ่นของแบบว่าหอมหวานของดอกไม้นะคะ แล้วก็เป็นแบบว่ามีอ่ะแล้วก็มีกลิ่น ginger นะคะ ซึ่งสองตัวนี้นะคะ จริงๆมันก็แบบมันก็ทำให้ผู้หญิงรักได้ไม่ยากนะแพมพูดตรงๆนะคะสำหรับน้ำหอมนะคะ ก็แบบว่ามีกลิ่นหอมๆนะคะสำหรับเจ้าอ่า Twilly d' Hermes ตัวนี้นะคะ ในเว็บไซต์นี้นะคะเขาก็บอกว่าเป็นน้ำหอมของผู้หญิงนะคะ คือ Women's อ่า perfume นั่นเองนะคะ แต่สำหรับแพมแล้วนะแพมคิดว่านะคะ ถึงแม้มันจะมีกลิ่นหอมนะ แต่แพมคิดว่ามันก็เป็นยูนิเซ็กได้นะคะ เพราะว่าแพมเองเนี่ยก็ได้ดูนะคะรีวิวหรือว่าได้อ่านหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งได้ก็ได้ข้อมูลมาว่าผู้ชายก็ชอบเจ้าน้ำหอมตัวนี้มากเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคือก็ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่ามันเป็น category ของ woman อะไรเงี้ย แต่แพมคิดว่าผู้ชายเองก็ใช้ได้นะจริงๆ แต่ว่าต้องเป็นผู้ชายที่ชอบกลิ่นหวานนิดนึงนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ถามว่ากลิ่นหอมไหมกลิ่นหอมมากนะคะ แต่อย่างที่แพมบอกตลอดเวลานะคะ ว่าแพมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมหวานมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถามว่าแพมจะใช้เจ้าขวดนี้ไหมใช้แน่นอนนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่ามันหอมมากๆเลยนะคะแล้วก็เพื่อนเนี่ยซื้อมาให้แพมด้วยนะคะ แต่ว่าแพมอาจจะไม่ฉีดเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าฉีดเยอะเนี่ยกลิ่นน้ำหอมมันจะแรงมากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแพมก็จะเลือกที่ฉีดน้อยๆอาจจะเป็นตามข้อพับนะคะ หรือว่าตามแบบหลังหูนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งแพมคิดว่ามันน่าจะพอพอเหมาะนะคะ perfect มากๆเลยนะคะเลยอีกหนึ่งขวดเช่นกันนะคะสำหรับเจ้าอ่ะน้ำหอมตัวนี้นะคะ Twilly d' Hermes ตัวนี้นะคะค่ะและที่สำคัญนะคะเจ้า Twilly d' Hermes ตัวนี้นะคะ ขนาดมันมีขนาดเล็กนะคะ ซึ่งก็คือ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ในราคา เจ็ดสิบเก้า เหรียญนะคะแพมก็รู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะลองดูนะคะ แพมก็แนะนำนะคะ ให้ลองซื้อจากขวดปริมาณเล็กก่อนนะ เพราะว่าอย่างเจ้า Louis Vuitton ตัวนี้นะคะ Le Jour Se Leve ตัวนี้นะคะ ก็เขาทำใน สอง ไซส์นะคะ นั่นก็คือไซส์ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ อีกอันนึงนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นไซส์ สองร้อยมิลลิลิตร ซึ่งใหญ่กว่านี้อีกนะคะ นี่คือ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เนี่ยเป็นไซส์เล็กที่สุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะแพมก็คิดว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ ยังไม่แน่ใจในกลิ่นนะคะ ก็ไปซื้ออันเล็กนะคะ สามสิบมิลลิลิตร มาลองก่อน ซึ่งราคามันก็ต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับ สอง แบรนด์นี้นะคะ แล้วก็ ของสำหรับขนาดของน้ำหอมนะคะค่ะและนั่นก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะน้ำหอมสองแบรนด์ของแพมในวันนี้นะคะนั่นคือแบรนด์นะคะอ่า Louis Vuitton นะคะและแบรนด์ Hermes นั่นเองนะคะตอนนี้นะคะก็มาถึงในช่วง giveaway นะคะหรือว่าอ่าของรางวัลนะคะที่แพมจะแจกให้กับเพื่อนๆนะเพื่อนๆนะคะได้สนับสนุนแพมนะคะจนทำให้แพมนะคะมี หนึ่งพัน subscriber ในตอนนี้นะคะเอาจริงๆนะคะแพมก็ยังคิดไม่ออกเลยนะคะว่าแพมจะให้ของรางวัลอะไรกับเพื่อนๆนะคะแต่ว่าณตอนนี้นะคะแพมมีน้ำหอมนะคะขนาดทดลองนะคะของ Louis Vuitton นะซึ่งเป็นขนาดนะคะ สองมิลลิลิตร นะคะสามอันด้วยกันนะซึ่งรางวัลนะคะที่แพมจะเอามาให้เพื่อนๆนะคะก็ไม่ได้มีแค่นี้นะคะแพมก็คิดว่านะคะแพมจะไป pick up นะคะรางวัลมาอีกนะคะอ่ายังไม่แน่ใจนะคะว่าว่ามันคืออะไรนะคะแต่ว่าที่แพมเนี่ยออกมาอ่าพูดนะคะในคลิปนี้ก่อนเพราะว่าแพมเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆนะคะได้มีเวลาเล่นกันอาจจะเป็นเวลาถึงสองอาทิตย์อะไรแบบนี้นะคะแพมถึงจะมาจับฉลากผู้โชคดีนะคะเพื่อนนะคะจะได้มีเวลานะคะมาดูคลิปของแพมนะคะแล้วก็ร่วมสนุกนะคะร่วมเล่นเกมกันนะคะแล้วแพมนะคะก็จะไปหาของอ่ารางวัลนะคะมาให้เพื่อนๆนะคะส่วนแพมจะแจกกี่รางวัลนั้นแพมก็ยังไม่แน่ใจนะคะอาจจะเป็นสองหรือสามรางวัลแต่ที่แน่ๆไม่ใช่หนึ่งรางวัลแน่นอนที่แน่ๆนะคะก็จะมีน้ำหอมนะคะ ทูมิลลิลิตร นะคะของ Louis Vuitton นะคะแน่นอนนะคะเป็นรางวัลนะคะแล้วก็ถ้าแพมทราบว่าแพมจะเลือกรางวัลอะไรนะคะมาเป็นแบบว่ามาเป็นรางวัลให้กับเพื่อนๆอีกนะคะแพมก็จะมาบอกในเทปถัดไปนะคะซึ่งกติกานะคะในการร่วมสนุกนะคะชิงของรางวัลของแพมนะคะนั่นก็คือนะคะแพมอยากให้เพื่อนๆนะคะตอบคำถามไว้คอมเมนต์นะคะในคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะคำถามนะคะเพื่อนๆจะหาคำตอบได้นะคะจากคลิปวิดีโอนะคะ Get to know me tags นะคะหรือว่า สามสิบ ข้อความจริงนะคะเกี่ยวกับแพมนะคะในวิดีโอที่แพมได้โพสต์ไปก่อนหน้านี้นะคะหนึ่งวันนะคะก็คือว่าแพมนะคะมีเจ้าน้องหมานะคะสองตัวนะคะซึ่งเจ้าน้องหมาสองตัวนี้นะคะมีสีอะไรบ้างนะคะและชื่ออะไรนะคะเพื่อนๆก็ตอบลงมาได้ในคอมเมนต์นะคะซึ่งขอให้เพื่อนๆนะคะตอบคอมเมนต์นะคะในวิดีโอนี้นะคะแต่เพื่อนๆจะหาคำตอบได้นะคะในวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะซึ่งก็คือ get to know me tags นั่นเองและกติกาอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เพื่อนๆนะคะสำหรับผู้ที่โชคดีนะคะตอบถูกนะถ้าเกิดว่ามีมีคนที่ตอบถูกนะคะแค่ สองสาม คนนะคะก็อาจจะได้รับรางวัลไปทั้งหมดนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีคนที่ตอบถูกมากกว่านั้นนะคะแพมก็จะขออนุญาตนะคะเอาชื่อของเพื่อนๆทั้งหมดนะคะเอามาจับฉลากนะคะและเพื่อนๆที่ได้รับรางวัลนะคะแพมก็จะส่งให้ถึงมือเพื่อนๆเลยค่ะแล้วก็อีกนิดนึงนะคะสำหรับกติกานี้นะคะเพื่อนๆนะคะที่ร่วมเล่นเกมกับแพมนะคะเพื่อนๆนะคะนอกจากจะตอบคำถามนะคะถูกแล้วนะคะเพื่อนๆจะต้องกดไลค์วิดีโอของแพมทั้งสองวิดีโอนะคะและเพื่อนๆนะคะก็ subscribe channel ของแพมแค่นี้เองค่ะและอีกนิดนึงนะคะแพมก็ต้องขอสงวนสิทธิ์นะคะของรางวัลนะคะแพมจะส่งให้กับเพื่อนๆนะคะที่อยู่ที่สองประเทศเท่านั้นนะคะนั่นก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานะคะและประเทศไทยค่ะถ้าเพื่อนๆนะคะอยู่ที่ประเทศอื่นนะคะที่ไม่ใช่สหรัฐอเมริกาหรือประเทศไทยนะคะเพื่อนๆก็ยังมีสิทธิ์สามารถร่วมเล่นเกมกับแพมได้นะคะเพียงแต่ว่าแพมต้องขออนุญาตนะคะให้เพื่อนๆนะคะโพไว้หรือว่าหาที่อยู่นะคะให้แพมจัดส่งของรางวัลนะคะ ที่สหรัฐอเมริกาหรือว่าที่ประเทศไทยเท่านั้นแพมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเพื่อนๆมาร่วมเล่นเกมกันเยอะๆนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าแพมนะคะจะมาประกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสิ้นสุด สอง อาทิตย์เนี่ยเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะแล้วแพมจะแจกกี่รางวัลและรางวัลมีอะไรบ้างนะคะแพมคิดว่าแพมจะมาออกคลิปนะคะ บอกเพื่อนๆกันนะเพื่อนๆจะได้ทราบว่ารางวัลคืออะไรนะคะแล้ววันสิ้นสุดในการตอบคำถามของแพมเมื่อไหร่ แต่เพื่อนๆนะคะสามารถตอบคำถามได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะพอเพื่อนๆสามารถกลับไปดูคลิปย้อนไปดูนะคะ get to know me tag นะคะที่แพมลงเอาไว้นะคะ แล้วตอบคำถามนะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ ได้รับรางวัลนะคะ แพมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ จากใจจริงอีกหนึ่งครั้งนะคะ ที่เพื่อนๆนะคะ ได้ติดตามชมวิดีโอของแพมนะคะ แล้วก็ subscribe ในช่องของแพมนะคะ แพมก็สัญญาเลยค่ะว่าแพมจะทำวิดีโอดีๆนะคะ วิดีโอที่เพื่อนๆนะคะ ชอบกันนะคะ ออกมาให้ได้นะคะ เยอะๆนะคะ อย่างที่เพื่อนๆชอบกันจะได้ดูและอยู่ด้วยกันไปนานๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แพมก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ